สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ วันนี้เรามาดูรวมที่ตั้งศูนย์บริการ ASUS กันดีกว่าครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนจะเคลมมือถือไม่ว่าจะเป็น Asus Zenfone 4 5 หรือว่าจะเป็น Asus Zenfone 2 RAM 2 GB 4 GB รุ่นอื่นๆได้หมดเลยนะฮะ เรียกได้ว่าวิดีโอนี้ครับ ตอบรับการมาของ Asus Zenfone 2 กันจริงๆเลยฮะ เพราะว่าเราจะแนะนำศูนย์บริการของ ASUS ทั่วประเทศกันครับ โดยเรามาดูกันที่ศูนย์บริการที่รับเคลมเครื่องโดยตรงครับ ถ้าส่งซ่อมที่นี่จะได้ไวกว่าส่งศูนย์บริการแต่งตั้งนะฮะ จะอยู่ที่ศูนย์บริการ ASUS สาขาพระราม 9 ครับ อาคารชำนาญเพ็ญชาติ Business Center นะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือจะอยู่ที่ศูนย์การค้าเชียร์รังสิตชั้น 4 ส่วนศูนย์บริการแต่งตั้งครับ ส่งเคลมได้แต่จะนานกว่าศูนย์บริการโดยตรงของทาง ASUS นะครับ โดยในกรุงเทพก็จะมีอยู่หลายที่ครับ ไม่ว่าจะเป็น ASUS Service Point Value จะอยู่ที่พันทิพลาซ่าแล้วก็ร่มเกล้าครับ ส่วน ASUS Service Point Synnex จะอยู่ที่สำนักงานใหญ่สุคนธสวัสดิ์แล้วก็พันทิพลาซ่าชั้น M ภาคเหนือก็อยู่ที่เชียงใหม่กำแพงเพชรพิษณุโลกแพร่นะฮะ ภาคตะวันออกจะอยู่ที่ระยองแล้วก็จันทบุรีครับ ส่วนตะวันออกเฉียงเหนือจะอยู่ที่ขอนแก่นนครราชสีมาหนองคาย ส่วนภาคใต้จะนำทีมด้วยภูเก็ตสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่นะฮะ ยังไงเพื่อนๆที่อยากรู้อีกครั้งหนึ่งก็กดเข้าไปได้ 024011717 ครับ เป็น ASUS Call Center นะครับ เวลาทำการก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์ 8 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งฮะ ยังไงเพื่อนๆที่สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็พิมพ์เข้ามากันได้ครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกันครับ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะฮะ สวัสดีครับ